วิ่งที่119 4 คูณ 400 เมตรหญิงม.ปลายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่1สังกัดสีเขียว ได้แก่นางสาวเมธาพรใจแสน นางสาวกฤษณาศาสตร์จุ้ย นางสาววัชรพรพิมพา และนางสาวพีรดาโสภาพันธ์ ช่องวิ่งที่2สังกัดสีฟ้า นางสาวกนกวรรณนามจันทร์นางสาวธีรรัตน์แจ่มประ
คุณไปยังพี่มดแดงนะครับที่ นะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับ ไก่ทอดนะครับจำนวน1ถุงครับ นอกจากเมื่อวานจะเลี้ยงข้าวดุริยางค์แล้ววันนี้ยังเลี้ยงข้าว เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ เลี้ยงไก่คุณครูวิชัยนะครับ
200 เมตรหญิงมอต้นสีแดง มารายงานตัวด่วนเลยนะครับ 200 เมตรหญิงสีแดงมอต้น มารายงานตัวด้วย สีฟ้าผู้หญิงอีกหนึ่งคนมอต้นนะครับ200 เมตรชายมอต้นนะครับ
ปล่อยตัวไปเลยครับเสียงปืนดังปังนะครับ
ไม้สองนะครับ ประจำจุดเพื่อนเมื่อกี้เลยนะครับไม้สอง
ปล่อยตัวแล้วครับวิ่ง ครับ
รับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดนักสู้
พี่ที่คอยรับน้องนะครับ น้ำท่ายังไม่ต้องเอาให้นะครับ รับเอามาก่อน รับด้วย
ตอนนี้นะครับ
เร็ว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 ไปเร็ว
อย่าลืมนะครับวันนี้ช่วงบ่ายครับช่วงเช้าดูเด็กวิ่งครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวมาดูครูวิ่งนะครับ ดูดิครับว่านี่นะครับ
ตัดช่องในเลย
ตัดค่อยๆตัดไปช่องวิ่งที่หนึ่งได้เลยครับ
นักเรียนตัดช่องในเลยลูก
มันจะได้วิ่งใกล้ขึ้น
นักกีฬาครับหลังจากส่งไม้แล้วอยู่ประจำช่องตัวเองก่อนนะครับ
ดูน้อง สีฟ้า
เอาให้ไหวให้ไหวหนูให้ไหวครับ
ระวังเพื่อนหัว ล้มใส่ปูนด้วยนะครับ
สตาฟสีฟ้าคอยดูด้วยค่ะ
สีเขียวครับสีเขียวสีฟ้ามาครับรับน้องด้วยครับสีฟ้า
ไปแล้วครับสีฟ้าส่งไม้แล้วหมดหน้าที่แล้วครับ ไปปฐมพยาบาลกันต่อครับหลังจากหมดหน้าที่แล้ว มันเป็นวิธีการ
กลัวล้มแล้วก็แทกเข้าไป
คิดได้ป่ะเนาะ สีเขียวครับตอนนี้สีเขียว
สีเหลืองพี่เชียร์ที่สองคนที่เดินไปนะครับ เสร็จแล้วไปธุระแล้วกลับมาหาครูด้วยนะ มีเรื่อง
ไม่รู้ว่ารอชายน้อยหรือชายกลาง
เอาใช้ใหญ่ไปก่อน
เอาคุณวิชัยนะ เอาแล้วสีเหลืองอันนี้ไม้ที่สี่แล้วไม้สุดท้าย
ชื่นนภาครับชื่นนภามาแล้วครับชื่นนภาชื่นนภาจี้เข้าไปกัดฟันจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปครับจี้เข้าไปแล้ว
เอาแล้ ว
จี้ไปติดจี้ไปติดติดแล้ว
เอาสีฟ้าเลยลูกสู้
ดูหน้าเพื่อนเมี่ยมหมดแล้วเร็วๆหายลึกๆพิงหลังเอาพิงหลังนะไอ้หนูนั่งหันหลังไว้อย่างเดียว
สีฟ้ากับสีนะลูก
ปล่อยตัวไปแล้วครับปล่อยตัวไปแล้วมปลายชายครับ สีสุดยอดครับโคตรเจ้าชู้เลยครับสีเขียว ไปไหนครับเอานี่ครับสีครับ ตามมาด้วยสีแดงครับ แล้วตามมาด้วยสีเหลืองครับสีเหลือง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินตัดหน้ากล้องดู
ครับตัดไปวิ่ง
รับเพื่อนด้วยครับรับเพื่อนด้วย
ไม้เนี่ยไม้สุดท้ายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตัดหน้ากล้อง
ไม้สามเหรอ ไม้ที่สามนะครับตอนนี้โอ้สีเขียวนำโด่งเลยครับ ไอ้หนุ่มพลังใบครับสีเขียว โอ้โหนำโด่งเลยครับตามมาด้วยสีฟ้า ครับสีแดงครับสีแดงสีแดงแซงฟ้าไหมแซงแล้วครับสีแดงแซงฟ้าไปแล้ว สีแดงแซงฟ้าครับ โอ้โหนะครับมาดูนะครับ ไม้ที่
ดูเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วยสีฟ้าครับสีแดง
สี่ของสีฟ้าครับนี่ ใส่กางเกงมอญมาเลยครับ
สีเหลืองครับดูเพื่อนด้วย สีแดงครับปฐมพยาบาลเสร็จแล้วไปเต็นท์ปฐมพยาบาลเลย ที่หนึ่งสีเขียวนะครับ
สีเขียวครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว
4 คูณ 400 เมตรชายมปลาย
รับไป 7 คะแนน นี่ครับแจ็คครับแจ็ค
รับเพื่อนด้วยครับสีแดงมาแล้วครับสีแดง
ตามมาด้วยสีฟ้าครับ แล้วก็ตามมาด้วยซิโก้ครับสีเหลือง
แจ็คไหวแจ็คไหวไม่ล้ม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  ไม่ล้มนะไม่ล้มนะ
การแข่งขันรายการวิ่งที่ 121 วิ่ง 50 เมตร หญิงม.ต้น รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 เด็กหญิงเพ็ญรดีเจริญดี สังกัดสีเหลือง ช่องวิ่งที่ 2 เด็กหญิงกนิกาพันนกูล สังกัดสีเหลือง ช่องวิ่งที่ 3 เด็กหญิงมนทาทิพย์ฟักเทศ สังกัดสีแดง ช่องวิ่งที่ 4 เด็กหญิงปรมีด้วงติลี สังกัดสีเขียว ช่องวิ่งที่ 5 เด็กหญิงอธิษยาระวะใจ สังกัดสีเขียว ช่องวิ่งที่ 6 เด็กหญิงพิชยาคงโคกแฝก สังกัดสีแดง ช่องวิ่งที่ 7 เด็กหญิง พิรัญญาคชลิตสังกัดสีฟ้า และช่องวิ่งที่ 8 เด็กหญิงกัญญรัตน์หงหล่อสังกัดสีฟ้า
นักกีฬา
นี่ครับมาจับตาดูนะครับ หมอหนึ่งครับหมอหนึ่งล้วนๆความเร็วระยะสั้น 50 เมตร ดูครับใครจะ winner ปล่อยตัวแล้วครับไปแล้วครับสีอะไรครับโอ้โหไม่เห็นแล้วครับไม่เหลืองก็แดงครับไม่แดงก็เขียวไม่เขียวก็ฟ้านี่แหละครับไม่มีผิดจากนี้แน่นอน
เข่าต้องติดพื้นครับเข่าต้องติดพื้น ระวัง
ไปแล้วครับนี่โอ้ออกตัวล้อฟรีเลยครับไปแล้วครับสีอะไรครับมองไม่ออกเลยครับไม่เขียวก็ฟ้าไม่ฟ้าก็แดงนี่แหละครับ